สวัสดีทุกท่านนี่ผมเองไมเต้วันนี้นั้นผมจะมาพูดถึงอันตีอันแสนอันตรายเดดบลอมของตัวละครอันสุดแสนจะน่ากลัวที่สุดในโอ e ว w ร t c h ชรี p e ป ซึ่งเอาจริงๆแล้วตัวละครมันก็น่ากลัวอยู่นะแต่ทาไมคนไม่เห็นจะกลัวเหมือนกันบ้างเลยวะอันนี้ผมก็สงสัยมานานนะครับซึ่งตัวละครที่เราจะมาทําการทดลองกับเดทบลาซอมนั่นก็คืออานาใช่แล้วอานาใช่คุณฟังไม่ผิดหรอครับอานาซึ่งจริงๆแล้วผมมีแผนจะเอาอนติเมตทุกตัวใส่กับอานาด้วยนะโอเคเราพร้อมกันแล้วเริ่มเลย มันก็อย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม